ครับเพื่อนๆ วันนี้ตาอ๊อดพามาผัด ทำกับข้าวนะครับ วันนี้เราจะผัดเผ็ด ผัดเผ็ดใส่หมูนะครับ ใส่หมูก่อน ผัดเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูพระเอก พระเอกของทำกับข้าว พระเอกงานนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ ดูนี่ครับ นี่ เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เก็บเห็ดโคนมาจากป่ายางของเราเองนะครับ ทำแบบง่ายๆ นะ ชีวิตบ้านๆ นะเพื่อนๆ เนี่ย ผัดเผ็ดเห็ดโคนครับเพื่อนๆ เนี่ย โอ้ย น่าทานไหมครับ ปรุงเรียบร้อยครับ ปรุงเรียบร้อย ผัดเผ็ดเห็ดโคนหรือเห็ดปวกครับ นี่ครับ เห็ดปวกอันเดียวกัน ภาษาเดียวกันนะครับ ภาษาอีสานเรียกเห็ดปวกนะครับ ภาษากลางเรียกเห็ดโคน นี่ครับ ผัดกินคนเดียวนะครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่หรูหรานะครับ ชีวิตบ้านๆ นะครับ นะครับ รอชิมนะครับ เก็บได้เท่านี้แหละครับ มื้อเช้านี่ครับ เก็บอยู่ในสวนยางนะครับเด้อ ผัดเผ็ด หน้าตาจะเป็นยังไง รอแป๊บนะครับ รอแป๊บ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับ ผัดเห็ดปวกหรือว่าผัดเห็ดโคนนะครับ เนี่ย น่าทานบ่ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ